เนี่ยถือว่าครบถ้วนหรือว่ายังมีขาดเหลืออะไรไหมท่าน
ยังครับก็ยังมีประเด็นที่เรื่องเกี่ยวกับพยานหลักฐานรายละเอียดที่คุณอัจฉริยะเนี่ยเขาสงสัยอยู่ก็จะทำให้ สองส่วนเนี่ยมันอาจจะไม่ตรงกันก็เลยให้ทางผู้กำกับเนี่ย ไปนำ พยานเอกสารหรือสิ่งต่างๆที่ นำมาชี้แจงได้นะครับสามารถหักล้างได้นะครับก็ให้นำมาชี้แจงเพิ่มเติมครับ
โดยเฉพาะให้ทางทางวาจาหรือให้ทางเอกสารมา
มีทั้งวาจาและเอกสารครับ
ทั้งทั้งสี่ท่านเลยใช่ไหมฮะ
ตอนนี้เราสอบได้หนึ่งก็คือท่านผู้กำกับนะครับส่วนท่านผู้การกับท่านผู้บัญชาการเนี่ยขอเวลาเตรียมเอกสารซึ่งคาดว่าในอาทิตย์เนี่ยจะได้ทำการสอบให้เสร็จครับ
สำหรับการประชุมในวันนี้เราจะพิจารณาในเรื่องอะไรครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้มีการประชุมไปแล้ว
ครับ ในการประชุมครั้งที่แล้วนะครับเราก็ได้มีการเชิญ คุณอัจฉริยะแล้วก็ทาง เจ้าหน้าที่ตำรวจมาให้ปากคำนะครับวันนี้จะมีการสรุปในประเด็นที่คุณอัจฉริยะเนี่ย ได้มา ให้ข้อมูลตามที่ร้องเรียนมานะครับว่ามีประเด็นไหนที่ มีความเป็นไปได้ที่เราจะต้องสืบสวนต่อนะครับและอีกประเด็นหนึ่งก็คือประเด็นที่เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ให้การมาเบื้องต้นแล้วเนี่ยนะครับมีประเด็นไหนที่เราจะต้องมาพิจารณาตามแล้วก็คือสอบตำรวจเรื่องธรรมดาครับแต่ในเรื่องของประเด็นอื่นๆในเรื่องการ ทนายฐานอื่นเรารวบรวมอยู่แล้วครับนะครับการสอบเนี่ยก็เป็นเรื่องการประกอบท่านเอง
แล้วในส่วนของคุณอัจฉริยะมีประเด็นไหนที่ต้องเรียกมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมบ้าง
นะครับ ก็มีครับในประเด็นที่เขาร้องมาเจ็ดคดีเอ่อเจ็ดประเด็นแปดประเด็นเนี่ยเราก็จะเพิ่มเติม เมื่อเราสอบตำรวจแล้วเราสอบคุณวิเชียแล้วอาจจะมีไม่ตรงกันแล้วก็มาจะมาเช็ค balance ว่าอันไหนผิดอันไหนถูกกันแน่นะครับ
แสดงว่าหลังจากนี้เดี๋ยวต้อง
อ่า yes หรือ no แล้วส่งให้ผบตรอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
ในประเด็นที่คุณอัจฉริยะสงสัยเนี่ยเราจะเคลียร์ให้ทั้งหมดเลย ว่าถูกต้องไม่ถูกต้องถ้าไม่ถูกต้องเราก็จะเสนอผบว่านี้ไม่ถูกต้องนะครับมีการทำที่มันผิดขั้นตอนอาจจะถูกลงโทษว่ากล่าวตักเตือนกักขังตามโทษานุโทษของพรบวินัยตำรวจนะครับแต่ถ้ามันทุจริตก็ว่าไปตามกฎหมายทุจริตที่ ดำเนินการอยู่แต่ถ้าถูกต้องเนี่ยเราก็จะเสนอผบว่ามีความถูกต้องและแต่ผู้บังคับบัญชาก็คือผบเนี่ยจะพิจารณาสั่งการเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งต่อไปครับ
ท่านคะสรุปแล้ว
ภายในสามสิบวันนี้ครับนี่เราดำเนินการอยู่ก็คิดว่าไม่น่าจะเกินนี้นะครับไม่น่าจะมีปัญหาครับ
หลังจากขั้นตอนหลังจากการทำงานอย่างนี้มันจะต้องตรวจสอบกันทุกคดีไหม
ไม่เสียแล้วครับเพราะว่าในเรื่องปกติแล้วเนี่ยนะครับตำรวจเรามีเรื่องถูกร้องเรียนอยู่ตลอดหรือแม้แต่หน่วยงานอื่นก็เหมือนกันนะครับ มีการตรวจสอบต่างๆแล้วเราก็ได้เห็นว่าตำรวจเราทำงานถูกต้องชัดเจนก็มีการดำเนินการที่ถูกต้องไปเยอะแยะเลยแต่เราไม่ได้มีการนำเสนอให้สื่อแค่นั้นเองอันนี้เป็นเพียงเรื่องหนึ่งที่ว่าเมื่อมีความสงสัยก็สามารถตรวจสอบได้นะครับในการตรวจสอบข้าราชการเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตำรวจทหาร ข้าราชการพลเรือนต่างๆก็สามารถตรวจสอบได้นะครับมีเรื่องเป็นปกติอยู่แล้วครับ
กรอบระยะเวลาเรื่องของคณะกรรมการที่มีการตรวจสอบข้อเท็จจริง
ยังไม่รู้นะครับว่าผิดไม่ผิดขอให้ทางคุณอัจฉริยะมาเพิ่มเติมในเรื่องของข้อมูลที่ท่านได้ให้ข้อมูลกับทางเรามาแล้วก็ทางตำรวจเนี่ยได้ชี้แจงก่อน ตอนนี้อย่าเพิ่งสันนิษฐานว่าใครผิดใครถูกนะครับเราดูว่าเขาเนี่ยได้มีการกระทำครบถ้วนตามระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องหรือเปล่าครับ
แต่มันจะทำให้ชุดทำงานตำรวจ แทรกแซงดุลพินิจของพนักงานสอบสวนไหมในเมื่อคดีมันมันก็ มีพยานหลักฐานมีคณะทำงานอยู่แล้วนะ
ไม่มีครับคนละส่วนครับในส่วนคดีเนี่ยตอนนี้อยู่ที่ทางอัยการแล้วนะครับคณะนี้จะไม่ก้าวล่วงในเรื่องของข้อมูลหรือความเห็นทางคดีแต่เราจะตรวจสอบว่าขั้นตอนที่พนักงานสอบสวนและก็ชุดทำงานของภาคหนึ่งทำเนี่ยได้มีการทำถูกต้องครบถ้วนตามระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องหรือเปล่าครับ
และ
เมื่อเรารวบรวมข้อเท็จจริงได้แล้วนะครับว่าเป็นแบบไหนอย่างไรมีใครทำแบบไหนแล้วก็ตั้งเสนอท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเพื่อพิจารณาสั่งการถ้าผิดก็ตั้งกรรมการสอบสวนถ้าไม่ผิดก็อาจจะแจ้งให้คุณอัจฉริยะทราบในเรื่องของประเด็นที่มีความถูกต้องในการทำงานของตำรวจนะครับก็จะชี้แจงให้ผู้ร้องรับทราบครับ
หมายความว่าทางคณะกรรมการเนี่ยสามารถที่จะนำออกมา ชี้แจงในส่วนตรงตรงนี้ได้ให้ให้ให้คุณอัจฉริยะรับรู้ได้
ขอเรียนงี้นะครับคณะนี้เป็นคณะตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับ การตรวจสอบก็คือว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจของเราเนี่ย ที่ดำเนินคดีของคุณแตงโมเนี่ย มีการกระทำครบถ้วนถูกต้องตามระเบียบกฎหมายหรือเปล่า นะครับคุณอัจฉริยะร้องเรียนมาเนี่ยมันมีประเด็นที่พนักงานสอบสวนหรือคณะทำงานเนี่ยมีข้อบกพร่องหรือข้อที่ทำไม่ครบอันนี้เราก็จะทำการตรวจสอบว่าที่คุณอัจฉริยะร้องเรียนมากับ ข้อมูลที่ทางตำรวจชี้แจงมาเนี่ย ถูกต้องตรงกันไหมนะครับถ้าตำรวจทำด้วยความถูกต้อง นะครับตามระเบียบกฎหมายแล้วเนี่ยก็ ก็ไม่น่าจะมีอะไรแต่ถ้าตำรวจทำแล้วมีข้อบกพร่องไม่สามารถทำตามระเบียบข้อกฎหมายหรือมีการละเลยละเว้นหรือมีการทุจริตเบียดบังเนี่ยก็ต้องมีการดำเนินการตามระเบียบข้อกฎหมายต่อไปครับ
การกระทำดังกล่าว
ให้ปากคำ
ก็มีความเป็นได้หรืออาจจะขอเป็นเอกสารหรืออาจจะเป็นข้อมูลเพิ่มเติมแล้วแต่ครับ
ได้ครับ